ที่ห้องประชุมศรีลำดวน1โรงแรมศรีลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายวิสิตศรีสุวรรณสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมโครงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือและการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อพัฒนาสหกรณ์ มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 100 คน ประกอบไปด้วยผู้แทนสหกรณ์ในจังหวัดศรีสะเกษผู้แทนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดศรีสะเกษผู้แทนจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างและพัฒนาเครือข่ายในขบวนการสหกรณ์เป็นเรื่องที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เล็งเห็นถึงความสำคัญเพราะการสร้างเครือข่ายในด้านต่างๆเพื่อให้เกิดความร่วมมือและการเรียนรู้ร่วมกันนั้นจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาในเครือข่ายหลายๆด้านทั้งเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายเพื่อพัฒนาการทำงานเครือข่ายการแลกเปลี่ยนความรู้แนวความคิดข้อมูลข่าวสารประสบการณ์การทำงานระหว่างบุคคลกลุ่มบุคคลองค์การเป็นการเรียนรู้ในลักษณะของพันธมิตรการเรียนรู้มีการกำหนดแผนการสร้างเครือข่ายที่หลากหลายมิติที่เป็นรูปธรรมทั้งสหกรณ์ประเภทเดียวกันต่างประเภทกันในระดับจังหวัดระดับชุมชนระดับภูมิภาคในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายนั้นสามารถดำเนินการโดยการขับเคลื่อนและขยายผลการสร้างเครือข่ายความร่วมมือและการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อพัฒนาสหกรณ์ตามทฤษฎีใยแมงมุมที่สานกันเป็นตาข่ายที่มีความเข้มแข็งสร้างจุดเด่นทั้งแนวตั้งและแนวนอนสหกรณ์นอกภาคเกษตรเป็นเครือข่ายร่วมกับสหกรณ์ภาคการเกษตร ต้องพัฒนาระบบให้เกิดความเข้มแข็งมีการสานต่อเนื่องขยายผลระดับภาคและระดับประเทศที่เป็นรูปธรรมมีการพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ของผู้ตรวจสอบกิจการมีการพัฒนาการตรวจสอบกิจการสหกรณ์ให้เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบการบริหารจัดการสหกรณ์ตลอดทั้งการร่วมกันพิจารณาหาแนวทางแก้ไขปัญหาและพัฒนาส่งเสริมสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสอดรับกับยุทธศาสตร์ในการผลักดันให้สหกรณ์เข้าสู่วาระแห่งชาติต่อไปค่ะ